อ่ะสามารถซื้อได้โลละบาท บาทครึ่งบาทโลนึง ชิ้นนึงก็ให้เขาเหลือไปเหมือนไหมเหมือนได้มาฟรีๆค่ะไม่ได้ คิดอะไรมาก ก็ใครขยันแกะก็แกะใครไม่ขยันแกะก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเอาก็ได้ค่ะ เพราะว่าตีเป็นราคาก็ไม่ได้มากอะไร ในเราพูดแบบนี้เราไม่ได้ดูถูกของไม่มีราคาเลยนะคะแต่บางครั้งมัน อ่าคือ มันเราไม่มีเวลาแกะ เราเอาเวลาที่มาแกะของแบบกระจุกกระจิกแบบนี้ไปแกะของใหญ่ๆดีกว่าไหมแต่ถ้าใครมีเวลาก็แกะ หรือ อ่าถึงเราไม่ซื้อเนี่ยมันก็มีคนอื่นที่เขา เอาไปอยู่แล้วเขาก็เอาไปแกะเอาไปทำก็คือคนที่เขามีเวลาก็ให้เขาไปคนที่ เราไม่มีเวลาเราก็ไม่ต้องเอาเนาะก็ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาแกะ ลำโพงค่ะเป็นลำโพง ยู เอส บี บ้างเป็นลำโพงต่อจากคอมบ้างเป็นลำโพงอ่า นี่เนาะนี่มันเป็นลำโพงที่ไว้เสียบ ยู เอส บี ได้ เป็นลำโพงแบบนี้นะคะลำโพงก็ อันนี้ก็จะเป็นลำโพงพวกที่ต่อออกมาจากคอมตัวเล็กๆต่อกับโน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในค่ะว่ามีอะไรบ้างเนื่องจากว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าพี่ช่วยแกะลำโพงให้ดูหน่อย ลำโพงมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะดิฉันก็เลยไม่ค่อยได้แกะแต่คนที่คอมเมนต์ไม่รู้คอมเมนต์ในคลิปไหนแล้วนะคะหาคอมเมนต์ไม่เจอก็เลยไม่ได้เอามาโชว์นะคะ อ่ะส่วนให้พี่ลีแกะพี่ลีก็ไม่แกะนะคะ เพราะว่า อันเนี้ยลำโพงแบบเนี้ยจริงๆแล้ว มันเป็นอ่า ของที่เวลาเราไปซื้อของอย่างอื่นลูกค้าแล้วมันติดมา หรือว่ามันมีนิดๆหน่อยๆก็ช่วยซื้อเข้ามาโลละบาทอะไรแบบเนี้ย จะไม่ได้ซื้อแพงนะคะ โลละบาทสองบาท ความจริงซื้อโลละบาทหรือว่าห้าสิบสตางค์ก็ได้นะคะเพราะมันไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูโลละบาทก็โอเคแล้ว เพราะว่าพลาสติกส่วนมากของเขาจะเป็นพลาสติกเนื้อผสมคำว่าเนื้อผสมดิฉันก็ไม่รู้นะว่าเขาผสมอะไร แต่มันมันมันไม่ใช่ พลาสติกกรอบมันไม่ใช่พลาสติกเหนียวมันไม่ใช่พลาสติกที่บางครั้งไม่ใช่เป็นพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ เอาง่ายๆคือมันบางครั้งมันไม่ใช่พลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้เราก็เลยเวลาแกะข้างนอกที่เป็นพลาสติกเนี่ยก็ไม่สามารถนำกลับมาขายได้ใช่ไหมคะมันก็จะมีเหล็กข้างในมีไอตัวที่เป็นเหล็กลำโพงข้างในเดี๋ยวเรามาแกะให้ดู เดี๋ยวดิฉันจะใช้ค้อนทุบเลยนะคะ เนื่องจากว่า มัน อ่ะบางอันมันก็ ไม่ต้องใช้ไขควง เนี่ยเห็นไหมคะมันถ้าเราใช้ไขควงมันก็จะยาว ไขควงยาวมันก็ จะ ไขควงยาวขี้เกียจ ทิ่มเข้าไปนะคะ ก็ดิฉันก็จะทุบแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันของ นี่แล้วก็ทุบก็ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ มันก็จะมี อ่ะ น็อตนะคะ มีคนถามเข้ามาว่าน็อต น็อตแบบนี้สามารถขายได้ไหมขายได้นะคะ ก็คือน็อตก็คือเหล็ก แต่ว่ามันติดพลาสติกแบบนี้ก็ต้องเอาออก แต่ส่วนมากเราไม่เอานะคะ เราก็จะทิ้งเป็นขยะไป หรือถ้าใครจะเอาก็ แกะเอาได้ นี่ค่ะ ข้างในก็จะมีบอร์ดนะคะ นี่ค่ะ นี่คือบอร์ด เนี่ยค่ะ แกะออกมาแล้วก็จะได้บอร์ดแบบนี้นะคะ บอร์ดแบบนี้ที่มีรูแบบนี้นะคะ ที่ร้านของเราที่เราไปส่งเขาให้เป็นบอร์ดขยะนะคะ บอร์ดแบบนี้ บอร์ดเล็กๆ ไม่มีชิป ไม่มีเอ่อ แผ่นทองอะไร เขาก็จะให้เป็นบอร์ดขยะนะคะ นี่ค่ะ ทุบออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะคะ ลอกผ้าออกก็จะเป็นเหล็ก อันนี้ก็คือเหล็กนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน็อตนะคะ ในรูเนี่ย ในรูนี้ก็จะมีน็อต เราก็ต้องมาขันออกนะคะ เนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ได้ กำไรอะไรเยอะแยะนะคะ ส่วนมากดิฉันก็ช่วยซื้อลูกค้ามา ไม่ได้คิดว่า จะเอา กำไรจากตรงนี้หรอกนะคะ เหมือนซื้อของอื่นแล้วมัน ติดติดมาก็เอามานะคะ ทุบออกมาแล้วนะคะ ก็จะ หลุดออกมาแบบนี้นะคะ ข้างใน อันนี้มาทำคลิปให้ดูนะคะ ปกติก็ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อย นี่ก็จะเป็นเหล็กนะคะ ส่วนใครจะเอาเหล็กก็ต้องทุบเอาแม่เหล็กออกด้วยนะคะ เวลาร้านที่ไปขายเหล็ก แม่เหล็กแบบนี้เขาก็ไม่ซื้อนะคะ ต้องทุบเอาออก คลิปนี้มันไม่ได้คำนวณนะคะ ทุกคน เพราะว่า มันไม่ได้มีค่าอะไรให้เรามาคำนวณนะ เห็นไหมคะ และมีคนมาขอซื้อลำโพงเรานะคะ ลำโพงเราก็มีแบบนี้ค่ะ มันเก่าแล้วมันขายไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนพลาสติกเนี่ย บางอันมันก็จะเป็นพลาสติกกรอบ บางอันมันก็จะเป็น พลาสติก อ่า ที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้นะคะ เราก็ต้องตรวจสอบ เอานะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ลืมเปิดกล้องทุบๆอยู่ลืมเปิดกล้องเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ จะเป็นพลาสติกกรอบนะคะ พลาสติกกรอบก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่าเป็นเนื้อผสมไหม ไอเรื่องพลาสติกกรอบนี่มันก็จะมีรายละเอียดอีกนะคะ แต่เราจะมาดูกันข้างในเฉยๆนะคะ คลิปนี้ว่าข้างในมีอะไรบ้างที่สามารถเอาได้นี่ค่ะ ไอตัวที่เป็นลำโพงตรงนี้เอาได้ค่ะเป็นเศษเหล็กได้ค่ะ นี่ก็คือ เศษเหล็กค่ะ สามารถขายได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้างในลำโพงก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะฉะนั้นเวลาซื้อก็ซื้อแค่โลละบาท โลห้าสิบตังค์คือช่วยซื้อมานะคะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีค่ามากเลย แต่ เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าไปซื้อลำโพงอย่างเดียวใช่ไหมคะ เราก็ได้ของอย่างอื่นเขามาแล้ว มันก็ติดลำโพงมา แล้วก็ช่วยช่วยซื้อมาแบบนั้นค่ะ ไม่ได้ คิดอะไรมากเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ข้างในไม่ได้มีอะไร เดี๋ยวแกะให้ดูอีกสักตัวนะคะ แกะตัวเมื่อกี้แล้วลืมเปิดกล้องแล้วแกะตัวนี้ให้ดูนะคะ ใครจะเอาไขควง หมุนเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ดิฉันไม่ชอบนะคะ มัน ลำโพงข้างใน มันค่อนข้างเก่าแล้ว แล้วข้างในพวกน็อตมันจะเป็นสนิมนะคะใช้ก็ก็ใช้วิธีการทุบนะคะ นี่ค่ะ ข้างในเห็นไหมคะพอทุบออกมาแล้วข้างในก็ไม่มีอะไรค่ะ นี่คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะมาแกะให้ดู ไม่มีอะไรค่ะ จะซื้อแพงได้อย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือพลาสติกกรอบค่ะ อันนี้ขายเป็นพลาสติกกรอบได้ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็น เหมือนกันค่ะ เป็นแม่เหล็ก เนี่ย ส่วนที่เป็นเหล็ก ตรงเนี้ยก็ขายได้ แต่ส่วนที่เป็นแม่เหล็กก็ขายไม่ได้นะคะ แกะให้ดูนะคะ นานนะคะไม่ได้แกะลำโพงก็จะแกะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นพลาสติกกรอบ อันนี้ก็จะมี บอร์ด บอร์ดขยะ แล้วมันก็จะมีน็อต ติดอยู่เต็มเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราขันเราก็จะเสียเวลาเราก็จะใช้วิธีการ ทุบ ฉันก็จะเน้นทุบนะคะ หลุดออกมาแล้วค่ะ ก็เป็นพลาสติกกรอบค่ะ ไม่มีอะไรค่ะทุกคน นี่ทำให้ดูค่ะ ว่ามันไม่มีอะไร มันก็มีลำโพงเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะแกะให้ดูแค่นี้นะคะทุกคน ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเอา มันติดมาบ้างก็จะเอา สรุปก็แค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไร นี่ค่ะ ถ้าเลี่ยงได้ ไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อค่ะ มันก็เป็นพลาสติกกรอบค่ะ เนี่ย พลาสติกกรอบ พลาสติกกรอบ มี ถ่านอยู่ข้างใน ก็ต้องเอาออก อันนี้ก็คือขยะ นี่ก็คือพลาสติกกรอบค่ะ ก็ขายได้ค่ะ เอาน็อตออกหมด ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็แกะให้ดูแค่นี้นะคะ มีอะไรนะคะ ในลำโพงก็จะมี เหล็กนิดหน่อย มีน็อตนิดหน่อย ก็มีพลาสติกกรอบ พลาสติกกรอบบางอันก็เป็นพลาสติกกรอบเนื้อผสมนะคะ เขาก็ไม่รับซื้อบางร้าน ก็ประมาณนี้ค่ะ แกะให้ดูข้างในก็เหมือนกันทุกอันนะคะ และไม่ได้แกะให้ดูทุกอันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ความรู้ที่เรานำมาบอกก็คือ อ่ะ สามารถซื้อได้โลละบาท บาทครึ่งบาทโลนึง ชิ้นนึงก็ให้เขาเหลือไปเหมือนไหมเหมือนได้มาฟรีๆค่ะ ไม่ได้ คิดอะไรมาก ก็ใครขยันแกะก็แกะ ใครไม่ขยันแกะก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเอาก็ได้ค่ะ เพราะว่าตีเป็นราคาก็ไม่ได้มากอะไร ในเราพูดแบบนี้เราไม่ได้ดูถูกของไม่มีราคาเลยนะคะ แต่บางครั้งมัน อ่า คือ มันเราไม่มีเวลาแกะ เราเอาเวลาที่มาแกะของแบบกระจุกกระจิกแบบนี้ไปแกะของใหญ่ๆดีกว่าไหม แต่ถ้า อ่า ใครมีเวลาก็แกะ หรือ อ่า ถึงเราไม่ซื้อเนี่ย มันก็มีคนอื่นที่เขา เอาไปอยู่แล้ว เขาก็เอาไปแกะเอาไปทำ ก็คือคนที่เขามีเวลาก็ให้เขาไป คนที่ เราไม่มีเวลาเราก็ไม่ต้องเอาเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย ไม่ได้มีอะไรเลยข้างในก็ประมาณนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ